เนื่องในวันนี้วันที่ 26 เมษายน 2564 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ 67 พรรษาของกรมสมเด็จพระเทพ โดยในวันนี้พระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น พระธิดาในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทรงปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ซึ่งกรมประมงได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ณ ท่าวาสุกรี กรุงเทพมหานคร ซึ่งก็นับได้ว่าเรื่องนี้ได้กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าชื่นชมยินดี โดยใน Facebook ของ Politics History ก็ยังได้ย้อนรำลึกถึงวันนี้ในอดีต เมื่อ 8 ปีที่แล้ว เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2014 โดยได้มีการแชร์ภาพถ่ายของลุงเสรี โดยเขาได้สวมใส่ชุดสีม่วง ซึ่งเป็นสีที่แสดงออกถึงสัญลักษณ์ทางการเมืองอย่างชัดเจน ด้วยข้อความที่ว่า ดีจังเลย มีทหารประคองลุงเสรี ใส่สีม่วง แถมตรงกับวันเกิดป้าม่วง หรือ Last Boss ซึ่งหมายถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น คือม็อบมีเส้น ม็อบวงการบันเทิง ม็อบที่ราชสำนักหนุนหลัง เมื่อ 8 ปีที่แล้วของวันนี้ 2 เมษายน 2014 ใช่หรือไม่ ทหารคือรั้วของมวลมหาประชาชน กปปส.ใช่หรือไม่ ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญ ที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง อีกทั้งยังได้มีการเชื่อมโยงเรื่องนี้ไปถึงทางราชสำนักไทยอีกด้วย มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากที่สถานการณ์แห่งวันโกหก หรือ April Fool Day โดยสายการบินไทยเวียดเจ็ตก็ได้สร้างกระแสที่ฮือฮาจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ใหญ่โต ที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางอยู่ในขณะนี้ โดยทางสายการบินเวียดเจ็ตได้โพสต์ในทวิตเตอร์โปรโมทโปรโมชั่นใหม่ว่า เปิดเส้นทางใหม่น่านมิวนิกเริ่มต้น 1,010 บาทต่อเที่ยว และหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูก แชร์ออกไปก็ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนบนโลกออนไลน์ไม่น้อย เพราะเห็นราคาแล้วทุกคน อีกทั้งราคา 1,010 บาท นั้นจะสื่อถึงอะไร จนเรื่องนี้ได้กลายเป็นกระแสที่ฮือฮา อีกทั้งยังได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา โดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ไม่พลาดที่จะได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ในทันทีว่า เมื่อวานใน April Fool Day มีคนเล่นกันประปราย ปรากฏว่ามีสายการบินเจ้าหนึ่ง ลงโฆษณาว่า น่านมิวนิกราคา 1,010 บาท ผมเห็นแล้วก็ได้แต่หัวเราะฮูฮูนับว่าขำดี ก็แล้วแต่ใครจะคิด ปรากฏว่าบรรดา Royalist IO เห็นเข้า เกิดไม่ขำ เข้าไปด่ากันใหญ่ จนทางบริษัทต้องเอาออก ลบแล้วนะคะ เจอกันใหม่ปีหน้า จนผู้จัดการนำเรื่องนี้ไปลงเป็นข่าวที่น่าสนใจ ซึ่งก็คือไม่มีใครบอกว่าไอ้ที่ขำน่ะขำอะไรฮ่าฮ่าเพิ่มเติม ผมเพิ่งเจอจากเว็บ Royal List อันหนึ่งว่า ผู้เป็นผัวแรงบริษัทนี้ มีนามสกุลพิบูลสงครามด้วยแฮะ ไม่รู้เป็นอะไรกับปอ อีกทั้งอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลก็ยังได้โพสต์ถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง โหเป็นเอามาก ปลดจากตำแหน่ง และตัดเงินเดือน พร้อมขอพระราชทานอภัยโทษ อภัยโทษเรื่องอะไร ไม่ได้เอ่ยถึงใครสักหน่อย แล้วต่อให้นึกถึงใคร ก็เรื่องที่คนนั้นควรพิจารณาตัวเอง ห่วยจริงๆบริษัทนี้ โดยทางสำนักงานข่าวไทยโพสต์ได้พาดหัวข่าวถึงเรื่องนี้ดังนี้ ไทยเวียดเจ็ตลงโทษ2พนักงาน พร้อมขอพระราชทานอภัยโทษ เรื่องนี้ถึงสำนักพระราชวังแล้ว และหลังจากที่โพสต์นี้ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้ถูกเผยแพร่ออกไป ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก ต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในทันที อีกทั้งอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่า ห้ามเอ่ยถึงน่านหรอ ประสาทแดก ถ้าไม่ลงโทษ คนเขาคงไม่รู้อะครับ เกี่ยวอะไรกัน โรคจิตไปเลย ร้อนตัวจนดิ้นเลยนะคะ เป็นเอามากขนาดนี้ สื่อถึงความกลัวขั้นสุดขีด เอาตามตรงนะ ถ้าสลิ่มไม่ดิ้น เชื่อว่าหลายๆคนก็คงไม่เก็ตกับมุกนี้เลย บางคนไม่รู้ก็รู้กันหมดเลยทีนี้ อ้าวไหนบอกอยู่ไทยตลอดแล้วจะดิ้นเพื่อ ทีแรกรู้กันเป็นหย่อมๆ มาตอนนี้รู้กันทั่วประเทศเลย ฮ่าฮ่าไหนบอกไม่ไปอยู่ไทยตลอด แล้วดิ้นทำไม ฮ่าฮ่าแล้วเราจะอุดหนุนสายการบินนี้ การตลาดดีมากๆ ตกลงยอมรับกันแล้วเหรอว่าอยู่มิวนิก ถือว่าประสบผลสำเร็จในชั้นเชิงการตลาดนะครับ นิราชมิวนิกมึง ถ้าลงโทษก็แปลว่ายอมรับละสิ ขอโทษเรื่องอะไรคะเนี่ย ถึงกับอุทานว่าฮะ มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ ต้นสังกัดโดนบีบให้ทำแบบนี้กับพนักงานชัวร์และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นจาก เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้น และหลังจากที่ได้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ทางสายการบินเวียดเจ็ตก็ต้องออกมาโพสต์ข้อความ กล่าวขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้ในทันที สายการบินกราบขออภัยต่อประเด็นที่เกิดขึ้น และได้ระงับการเผยแพร่โพสต์ดังกล่าว สายการบินขอน้อมรับข้อคิดเห็นทั้งทางตรงและทางอ้อม เพื่อปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไป และที่มาของการออกมากล่าวขอโทษถึงเรื่องนี้ของสายการบินเวียดเจ็ตก็เป็นเพราะว่าทางสายการบินนั้นโดนทัวร์ลงอย่างหนักจากชาวเน็ตผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย และพวกเขามองว่าเรื่องนี้เป็น มุกตลกที่ไม่สมควรเป็นอย่างมากโดยประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ยังคงค้างคาใจ ว่ามุกตลกนี้มันไม่สมควรยังไง โดยทางสำนักงานข่าวคุณภาพต่างๆจากหลายสำนักต่างก็ได้ออกมาพาดหัวข่าวว่าการตลาดพังพินาศไทยเวียดเจ็ตเล่นมุกวันเมษานาโง่มุกไม่ขำมุกฝืดเตรียมตัวสู่ขีดได้เลย ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญที่ได้ถูกเชื่อมโยงไปยังทางราชสำนักไทยและเรื่องราวทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าสถานการณ์เกี่ยวกับทางราชสำนักไทยในขณะนี้นั้นเปราะบางมากอีกทั้งประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องและเรื่องราวทั้งหมดนี้ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้สืบเนื่องมาจากสถานการณ์ล่าสุดซึ่งเกี่ยวข้องกับการออกมาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์จากเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งกำลังเป็นสถานการณ์ที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ โดยในวันนี้ในเฟซบุ๊กของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาก็ได้ออกมากล่าวแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ ทำไมคนจึงไม่กล้าอภิปรายสถาบันกษัตริย์โดยเปิดเผยในแวดวงการเมือง ผมใช้เวลา 20-30 ปีพยายามผลักดันให้มีการอภิปรายสถานะสถาบันกษัตริย์โดยเปิดเผยเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปให้สอดคล้องกับยุคสมัย สมัยแรกๆตรงกับยุคภูมิพลการอภิปรายเรื่องนี้เต็มไปด้วยความยากลำบากจากไม่มีคนรับสนองอยู่หลายปีจนหลังรัฐประหารครั้งแรกเริ่มมีเสียงรับแต่ก็น่าเสียดายที่ว่าเสียงที่พูดเรื่องนี้เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ผลก็คือโดน 112 เล่นงานไปตามๆกันนักวิชาการเริ่มด้วยท่าทีกระมิดกระเมียนศึกษาและค่อยๆเสนอแก้ไขมาตรา 112 แต่ก็ยังไม่ยอมแตะเรื่องสถาบันกษัตริย์โดยตรงจน บัดนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมบรรดาพรรคการเมืองปฏิเสธจะอภิปรายถึงเรื่องนี้และตีตกอย่างรวดเร็วจนกระทั่งมีการตั้งพรรคอนาคตใหม่แรกทีเดียวก็มีคนไม่น้อยเห็นว่าน่าจะเสนอให้มีการแก้ไข 112 ก็ยังดี แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะพรรคปฏิเสธจนเมื่อพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบกระแสเยาวชนกลับชูเรื่องสถาบันกษัตริย์ขึ้นเป็นประเด็นหลักเป็นครั้งแรกและเรียกร้องให้ปฏิรูปอย่างรอบด้าน แต่กระแสการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ไม่ทำให้พรรคการเมืองเปลี่ยนท่าทียกเว้นมีพรรคก้าวไกลที่ยังขยับเคลื่อนไหวบ้างทำไมปัจจุบันเกือบจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่าทุกพรรคการเมืองรู้อยู่แก่ใจว่ามีปัญหาเรื่องสถาบันกษัตริย์จริงและนี่เป็นปมเงื่อนไขที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง แต่เหตุใดจึงไม่มีพรรคการเมืองใดกล้ารับสนอง จะว่ากลัววชิราลงกรณ์ก็มีส่วนอยู่ ส่วนมากคือกลัวทหาร แต่ทหารนั้นถ้าพร้อมใจกันเป็นเอกภาพ ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังร้อนระอุ อีกทั้งประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ยังคงให้ความสนใจ และเป็นเรื่องที่ยากมาก ที่จะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างตรงไปตรงมาในประเทศไทยได้ เพราะสถานการณ์ทางการเมืองไทยในขณะนี้กำลังอยู่ในภาวะวิกฤตที่ยากจะหาทางลงได้ และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้